รู้ไหมครับว่าสินค้าไทยหลายอย่างดังมากในสายตาต่างประเทศ และบางอย่างขายดีจนคนไทยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นของไทย วันนี้ผมสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับว่าสินค้าอะไรบ้างที่ต่างประเทศชอบที่สุด อย่างแรกก็คือสินค้าอาหารและของกิน ตัวนี้มาแรงสุดๆครับ เพราะไทยมีชื่อเรื่องรสชาติ โดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยนั้นรสจัด ขนมอบกรอบ เครื่องแกงสำเร็จรูป น้ำปลาร้า หรือน้ำจิ้มไทย อันนี้ต่างชาติชอบมากครับ เพราะรสชาติไทยแท้ไม่มีใครทำได้เหมือนเรา อย่างที่สอง สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม เช่น สบู่สมุนไพร ครีมมะพร้าว สปาไทย น้ำมันหอมระเหย เพราะภาพลักษณ์ไทยเท่ากับธรรมชาติ บวกสปา เลยขายง่ายมากในเอเชีย ยุโรป และตะวันออกกลาง อย่างที่สาม สินค้าไลฟ์สไตล์และงานแฮนด์เมดอย่างตะกร้าสาน กระเป๋าผ้า เสื้อผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ต่างประเทศชอบเพราะมันดูมีเอกลักษณ์ ไม่เหมือนของจีน อย่างที่สี่จะเป็นหมวดของใช้ในบ้านจากพลาสติก เช่น กล่องเก็บของ ไม้แขวน ม็อบถูพื้น เพราะไทยผลิตได้ดี คุณภาพดีกว่าจีนในหลายโรงงาน และราคาไม่แพง สุดท้ายก็คือสินค้าแฟชั่น ราคากลางๆ อย่างพวกรองเท้า เสื้อผ้า แบรนด์ไทย ที่มีดีไซน์เก๋และคุณภาพดี ทำให้ตลาดเพื่อนบ้านและเอเชียชอบมาก สรุปง่ายๆก็คืออาหารไทยก็คือความเป็นเอกลักษณ์จัดจ้าน ความงามก็คือความธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติและความปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหาสินค้าเริ่มต้นส่งออก เลือกจากสามหมวดนี้ โอกาสปังสูงมากครับ